หลวงตา ถ้าจิตใจยึดมั่นในพระเจ้า ตายไปจะไปอยู่กับพระเจ้าไหมครับ
อ้าว เมื่อสมัยหนึ่ง มีภิกษุลารูปหนึ่งแกป่วยตายแต่แกได้จีวรใหม่มาแค่ห่วงจีวรยังตายไปเป็นไรเลยอะทำไมล่ะหลวงตาถึงไม่อยากให้เลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงแมว เวลาเราตายไปเราห่วงแมวก็บอกมันจะเป็นยังไงล่ะจิตสุดท้ายตรงนั้นจริงไหมล่ะนิมิตเกิดขึ้นมาแล้วจะทำยังไงไปเป็นแมวอยู่อย่างเงี้ยเลี้ยงหมาก็ไปเป็นหมาเลยนะอย่างเงี้ยเพราะห่วงไงเพราะมันจะแวบขึ้นมาตรงจิตสุดท้ายเพราะฉะนั้นอันตรายอะเนาะเออเพราะฉะนั้นนะอ่าจึงให้ลึกระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ไงมีสติอ่าพอใกล้จวนตัวก็ระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มันก็จะไปสู่สุคตินั่นเอง